ชอบสุดๆ ก็ไอตรงวัด SpO2 แบบอัตโนมัติเนี่ย นึกว่าจะไปทดลองวิทยาศาสตร์อะไรมันจะละเอียดขนาดนี้นะครับผม เออ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับผมก็คือตัวนี้อาจจะต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์นิดนึงนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้เราก็มาเจอกับ Huawei Band หก นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าเขาเนี่ยไฮไลท์ฟังก์ชันอะไรกันมาบ้าง ตรงนี้นะครับผมหน้ากล่องก็จะมี All Day SpO2 Monitoring อันนี้ก็คือแบบไฮไลท์ตัวแรกของเราเลยนะครับผมเราก็จะมี Full View Display Long Battery Life ก็มีข้างหลังบอกนะครับผมก็คือใช้ได้ประมาณ สิบสี่ วันนะครับผมแล้วแต่การตั้งค่าของเราเนาะ All Day Heart Rate Monitoring เก้าสิบหก
Okay.
Workout Mode นะครับ Fast Charging เขาบอกว่าชาร์จเพียงแค่ ห้า นาทีก็สามารถใช้ได้ สอง วันเลยนะครับผม Two Sport Scientific Algorithm นี่ไม่ธรรมดา อย่างสุดท้ายนะครับผมก็กันน้ำ ห้า เอ ที เอ็ม นั่นเองอ่ะภายในกล่องนะครับผมก็จะมีตัวเรือนมีสายชาร์จ แล้วก็มีmanual นั่นเอง หน้าจอเนี่ยใหญ่แล้วก็สีสวยสีสดนะครับผมคมชัดมากนี่อันนี้เลย ปกติแล้วเนี่ยมันสามารถ custom ได้นะครับผมเดี๋ยวเราทำให้ดูก็คือกดค้าง แล้วก็ข้างล่างนะครับผมรูปฟันเฟืองกดเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะมีวงกลมตรงนี้สามารถกดแล้วก็เลือกได้นะครับผมว่าตรงวงกลมๆเนี่ยจะให้เขาเป็นอะไรได้แบบเดียวใช่ไหมนี่ลองมาหน้าจอตัวนี้ก็จะสามารถ custom ได้ สอง วงนะครับอ่าแล้วแต่หน้าจอเนาะเริ่มไฮไลท์ของตัวเรือนกันเลยดีกว่านะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ SpO2 Monitoring นี่ก็คือ สิบแปด นาทีที่ผ่านมาเขาวัด SpO2 ให้เราเนี่ยได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้ว SpO2 มันคืออะไรทำไมเขานิยมกันช่วงนี้ก็กดมาตรงนี้นะครับเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ของฮีโมโกลบินในเลือดนะครับผมและเป็นตัวชี้วัดพื้นฐานที่สำคัญนี่ก็ควรจะได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็หมายเหตุนะครับ อันนี้ไม่ใช่เครื่องมือทางการแพทย์นะครับผมแล้วก็ไม่ได้ใช้เป็นตัวดูอาการหลักนะครับผมอันนี้ก็เป็นแค่สัญญาณแล้วก็ตัวคอยบ่งบอกพื้นฐานเนาะโอเค ถัดมานะครับผมเราสามารถกดวัดเองก็ได้นะ ถัดมาถัดมาจะเป็นการนอนหลับนะครับเนี่ยนอนไม่พอเขาให้ แปด ชั่วโมงเราได้ ห้า ครึ่งเองยังไม่ถึงเลย และอันนี้ก็จะเป็นวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ก็ที่เขาโฆษณามาว่าวัดให้ทั้งวันอัตโนมัติเลยนะ
Okay.
แล้วก็ตรงนี้ความเครียดก็วัดให้ทั้งวันเหมือนกันนะครับผมไม่ต้องกดวัดเลยแล้วก็จะมีเพลงนะครับผมสามารถควบคุมได้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย sync กับตัวมือถือนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมมันใช้งานง่ายมากๆ ก็เลื่อนลงมาเนี่ยก็จะเป็นการ set up ตั้งค่าของตัวเรือนแบบเบื้องต้นนะ หรือว่าจะเลื่อนขึ้นไป ก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับผมอ่านภาษาไทยได้ คือชอบที่มันใช้เนื้อที่แบบเป็นประโยชน์มากว่าเราเนี่ยจะย้อนกลับก็แค่นี่สไลด์ไปทางซ้ายแค่นี้เองนะครับง่ายมากๆเลย ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าเบื้องต้นของตัว band นะ อย่างเช่นตัวแรก อันนี้จะเป็น Don't Disturb Mode นะครับผมก็คือไม่แจ้งเตือนสำหรับใครจะนอนหรือว่าไม่อยากจะรบกวนไปประชุมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ตั้งเอาไว้เหมือนกันนะ แต่ว่าเราตั้ง auto เอาไว้ แล้วก็ด้านขวามือนะครับผมป้ายเปิดหน้าจอเป็นเวลา ยี่สิบ นาที โอ้โห จัดไปสิครับผมเราจะได้ไม่ต้องคอยเปิด เออ นี่มีสัญญาณบลูทูธขึ้นมาด้วยว่าตอนนี้เชื่อมต่ออยู่แล้วก็แบตเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ล่างซ้ายก็จะเป็นระบบสั่นนะครับกำลังส่งเสียงอ้าวนี่ไงเจอแล้วชึบชึบชึบ I'm here อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวมันหมายถึงฉันอยู่ที่นี่นะ <laughs> โอเค ก็คือมันจะหาตัวมือถือเราเนาะแล้วก็ตรงนี้ตั้งนาฬิกาปลุกนะครับส่วนด้านล่างก็ยังสามารถเซตตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับโอ้ยแล้วก็การสั่นนะครับผมจะเบาจะแรงอันนี้ ดี เอ็น ดี เนาะการตั้งค่าการออกกำลังกายแล้วก็ระบบโอ้ย restart เอ้าเผลอกดไปโดนโอ้แป๊บหนึ่งนะครับผมทำการ restart เลยแหมลั่นลั่นดีนะเราไม่ได้ไปกดตัว Reset Factory ไม่งั้นเนี่ยข้อมูลที่ทำมาเกือบอาทิตย์หายหมดเลยนะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงซ้ายขวาทีนี้เราจะต้องมากดปุ่มดูแล้วเพื่อที่จะเข้าฟังก์ชันเยอะๆของเขานะครับผมนี่ฟังก์ชันเยอะๆด้วยมาดูอันแรกกันหน่อยดีกว่านะผมจะเป็นการออกกำลังกายเนี่ยที่เราถ่ายมาคือแบบมันลื่น smooth มากเลยนะครับผมแล้วก็หน้าจอมันตัวใหญ่มากๆเลยนะตัวหนังสือเขาดูนุ่มสบายตาดีนะครับผมนี่ลื่นๆแบบนี้เลยก็ตัวนี้นะครับผมมันจะมีสเก็ตมาให้เราด้วยนะครับผมกีฬาสเก็ตแบบที่ฮิตกันตอนนี้เนาะโอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวกีฬาของเขาอันที่สองก็จะเป็นบันทึกการออกกำลังกายของเรากดไปอีกทีนึงนี่ก็จะมีข้อมูลมาเยอะมากๆเราใช้เวลาเท่าไหร่ heart rate ได้เท่าไหร่หรือว่าอัตราการเต้นของเราอยู่โซนไหนนะครับผมอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าอยากดูเพิ่มเติมก็คือต้องไปดูในแอปนะเขาจะบอกมาเยอะกว่าในนี้อีกแล้วก็จะเป็น
Okay.
SpO2 วัดมาให้เหมือนกันนะครับอัตราการนอนหลับพวกนี้สามารถดูได้ในแอปแบบว่าละเอียดมากกว่านี้เยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็ความเครียดเอออันนี้ก็ดีนะครับเขาวัดให้เราอัตโนมัติเลยถ้าเกิดว่าเราเครียดมากๆเนี่ยก็เอามาเอาอันข้างล่างนะครับผมฝึกหายใจเราจะได้ไม่เครียดแล้วก็เพลงนะครับผมแล้วก็การแจ้งเตือนสามารถกดเข้าไปดูหรือว่าเราจะเลื่อนไถขึ้นไปดูแบบที่ผมทำให้ดูก็ได้นะแล้วก็ไถลงมานะครับผมสภาพอากาศตัวจับเวลาตัวตั้งเวลานาฬิกาปลุกไฟฉายแล้วก็มาดูการแสดงผลให้ดูนิดนึงนะครับผมก็คือตัวแบรนด์นั่นเองอันนี้ก็รายการโปรดพวกหน้า widget ต่างๆอันเนี้ยที่ผมปัดไปตอนแรกนะที่มันมี SpO2 อะไรอย่างเงี้ยก็มา custom ตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ความสว่างนะครับผมไอที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันอยู่ที่ระดับสองเองนะคือแบบมันยังคมชัดแล้วก็สว่างเลยใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราปรับไปสูงสุดเนี่ยมันจะฟุ้งนะเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดใช่ไหมเราเลยต้องใช้ระดับต่ำๆนะครับมันเป็นที่กล้องเนาะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมฟังก์ชันที่มันสามารถทำได้คือแบบชอบสุดๆก็ไอ้ตรงวัด
Okay.
SpO2 แบบอัตโนมัติเนี่ยคือแบบถ้าเกิดว่าเรากดไปดูในแอปแบบมันจะวิวๆนะเพราะบางทีมันวัดแบบว่าได้ต่ำกว่าเก้าสิบอะไรเงี้ยเอ้ยเราก็ต้องรีบมากดวัดใหม่เลยนะถ้าเกิดว่าได้ต่ำกว่าเก้าสิบบ่อยๆนี่คือต้องดูอาการอื่นข้างเคียงแล้วนะครับผมว่ามันจะไปทางไหนได้บ้างแล้วก็แอปที่เชื่อมต่อกับ Huawei Band หกนะครับผมก็คือจะเป็นแอป Huawei Health นั่นเองเข้ามาครั้งแรกนะครับผมก็ให้เรามาที่อุปกรณ์แล้วก็ด้านบนนี้ก็กดเพิ่มนะครับแต่ว่าเราเนี่ยเพิ่มไปเรียบร้อยแล้วกดตรงสายลัดนะครับผมแล้วก็กด Huawei Band หกแค่นี้เองแล้วก็มากดตกลงในนี้ให้มัน sync กันนะครับผมอย่างแรกที่เราเข้ามาเลยนะครับผมก็จะเป็นหน้าปัดนาฬิกาสามารถมาเลือกแล้วก็มาเล่นได้นะครับเนี่ยคือมีเยอะมากๆแล้วก็จะมี
Okay.
top free มีให้เลือกตรงนี้แล้วก็มีแบบ custom ได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็ที่เราใช้อยู่นะครับผมอ่าโอเคก็ให้เรามาตรงนี้การตรวจสุขภาพนะครับผมให้เรามาเปิดใช้งานให้หมดเลยนะครับ Huawei To Sleep วัดอัตราการนอนหลับการเต้นของหัวใจแล้วก็วัดความเครียดอัตโนมัตินะครับแต่ที่เราไม่ใช้เนี่ยก็คือแจ้งเตือนการไม่ลุกนะครับผมเสร็จแล้วก็ถ่ายลงมานะครับผมพวกนี้จะเป็นวิธีการใช้แล้วก็วิธีการแก้ปัญหานะครับนี่แต่ของเราไม่มีปัญหาอะไรเนาะ แล้วก็ใช้เป็นอยู่แล้วก็มาลุยต่อกันเลยดีกว่า ก็จะเป็นการแจ้งเตือนแอปนะครับผมให้เรามาติ๊ก แล้วก็อย่าลืมไปอนุญาตของตัวเครื่องนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่แจ้งเตือนเนี่ย อันนี้ก็ติ๊กแอปที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็ครอบคลุมหมดเลยนะแอปที่ผมใช้แล้วก็แจ้งเตือนปกติไม่มีปัญหาอะไรเลย ถ้าเกิดว่าเราเลือกแอปแล้วเนี่ยแล้วเราก็มาเปิดการใช้งานหมดแล้วใช่ไหมแต่มันยังไม่แจ้งเตือนให้เรามาตั้งค่าแล้วแต่มือถือนะของผมเนี่ยใช้ของค่ายเสี่ยวหมี่ใช่ไหมก็มาตรง setting ของมือถือเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้การแจ้งเตือนแล้วการอนุญาตเนี่ยผมติ๊กเปิดให้หมดเลยนะ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือน อันนี้ก็ยอมรับแล้วก็ให้มันแจ้งเตือน pop-up อะไรแบบนี้ แล้วก็การตั้งค่าอุปกรณ์นะครับผมอันนี้เราก็เปิดให้มันควบคุมเพลง แล้วก็แจ้งเตือนเมื่อบลูทูธไม่เชื่อมต่อ แล้วก็ยกขึ้นเพื่อมีแสงขึ้นมานะครับผม แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เอออย่างสุดท้ายตอนที่เราได้มาเนี่ยมันก็จะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนเลยนะครับรอบนึง แล้วถ้าเกิดว่าเราจะออกกำลังกายก็มากดที่ตัว band เลยก็ได้นะครับผมหรือจะมากดในแอปก็ได้ ถ้าเกิดว่าอยากดูเส้นทางอะไรอย่างนี้ก็กดเริ่มต้น มันก็จะ sync จี พี เอส แล้วก็ sync กับตัวนาฬิกาให้อัตโนมัติเลยนะครับ เพราะว่าตัวนาฬิกาเนี่ยนี่โชว์ออกกำลังกายแล้ว เพราะตัวนาฬิกาเนี่ยมันไม่มี จี พี เอส เนาะ มันก็เลยจะต้องใช้ของตัวนี้ช่วย เราสามารถดูประวัติได้นะครับ ก็มาตรงสุขภาพ แล้วก็นี่อันแรกสุดเลย เส้นทางที่เราวิ่งนะครับผม แล้วก็กดอันแรก นี่ก็จะมี จี พี เอส บอกมาให้เลยนะครับ สามารถซูมดูได้ แล้วก็นอกจาก จี พี เอส มาให้นะครับผม มันยังมีค่าต่างๆเนี่ย พวกสรุปแผนภูมิ แล้วก็โอ้โหดู นึกว่าจะไปทดลองวิทยาศาสตร์อะไรมันจะละเอียดขนาดนี้นะครับผม แล้วก็มีรายละเอียดแบบว่าโชว์ง่ายๆให้ดูอีกนะ คือแบบมันค่อนข้างละเอียดมากเลย แล้วก็ดูสวยดีนะ อันนี้ก็จะเป็นนี่มีขายของด้วย อันนี้ก็จะเป็นสรุปจาก widget ของนาฬิกานะ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ สามารถดูย้อนหลังรายสัปดาห์ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสรุปว่าเราอยู่ในช่วงไหนเนาะ แล้วก็จะมีอัตราการนอนหลับ มีน้ำหนักบอกเฮ้ย สวยมากเลยตัว widget แล้วก็ตัวข้อมูลของเขาอ่ะ เออ นี่ไงบอกมาด้วยว่า scientific ใช่ไหมคือแบบคำนวณแบบวิทยาศาสตร์เลยของเราปกติดีนะครับผมนี่แล้วก็มีแบบต่ำด้วย สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมอ่านทั้งหมดนะครับ กว่าจะหมดอันแรกก็ลืมไปแล้ว <laughs> อะไรมันจะเยอะขนาดนั้น แล้วก็จะมีความเครียดนะครับผม แต่ว่าไฮไลท์ของเขาคือไฮไลท์ตัวนี้เลยนะครับ SpO2 นี่วัดให้ทุก ยี่สิบ นาทีเลย มันจะมีเวลาบอกตรงนี้นะเราก็จะบอกมานะครับผมว่าเราเนี่ยได้ที่เท่าไหร่บ้าง ถ้าเกิดว่าเราดูอันนี้เป็นรายวันนะ ถ้าเกิดดูรายสัปดาห์เนี่ยจะมีวิววิวอยู่บ้างนะ คือแบบจะบอกมานะครับผมว่าเราเนี่ยได้ แปดสิบหกถึงร้อย อันนี้คือของทั้งวันนะครับผมก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสี่ตะกี้เราดูเป็นแบบหลายชั่วโมงนะ ปกติก็มาดูแบบนี้แหละ จะได้รู้ว่าช่วงของเราเนี่ยมันผิดปกติหรือเปล่าวันไหนที่มันต่ำไปแล้วก็ต่ำไปเกินแบบหลาย ๆ วันอะไรอย่างเงี้ย ย้ำอีกทีนึงนะครับผมไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์นะ ก็เอาไว้ในการดูแลตัวเองอีกระดับหนึ่งก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยเนาะ และนี่ก็เป็นตัว Huawei Band หก นะครับ หลังจากที่ได้ใช้งานมานี้ก็ค่อนข้างประทับใจมากๆเลย เดี๋ยวผมจะลองปิดหน้าจอให้ดูนะครับผมก็คือคุมทั้งฝ่ามือแบบนี้ แล้วก็พลิก ปึ๊บขึ้นมานี่รวดเร็วแบบนี้เลยนะครับผมง่ายๆเลย แล้วก็ตัวเรือนด้านหลังของเขานะครับผมก็จะมีตัวที่วัดเซ็นเซอร์ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับผมเอาไว้เป็นแบบแม่เหล็กสามารถจุ๊บได้ง่ายๆเลยเดี๋ยวมาลองดูกันหน่อยดีกว่า แล้วก็ที่ชาร์จของเขาโอ้ง่ายๆแบบนี้เลยตัว interface ของเขาเนี่ยก็โชว์มาสวยมากๆเขาบอกว่าชาร์จห้านาทีใช้ สอง วันใช่ไหมก็ตัวนี้มันเป็นแบบว่า fast charge ด้วยนะครับผมเคลมมาเลยไม่ได้ชาร์จนาฬิกาปกติเนาะแล้วก็ตัว band ของเขานะครับผมข้างๆเนี่ยมันจะเป็น curve นิดนึงนะแต่ว่าตัวที่มัน curve ลงมาเนี่ยจะเป็นตัวเรือนนะครับผมไม่ใช่หน้าจอนะหน้าจอเนี่ยมันจะจบลงแค่ข้างบน แต่ก็โอเคนะครับผมมันก็ให้ความรู้สึกที่เข้ากับนิ้วอยู่ก็ยังลื่นไหลดี แล้วก็มัน smooth ดีนะครับผมถ้าเกิดว่าหน้าจอ curve ๆอะไรอย่างเงี้ยนี่ควบคุมเพลงได้ด้วยลองกดเล่นดูอ่าเพิ่มเสียงตรงนี้นะครับผม
Okay.
อ่าเออมันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับผมก็คือตัวนี้อาจจะต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์นิดนึงนะครับผมก็คือเวลาเพิ่มเสียงเนี่ยมันเพิ่มแบบว่าเหมือนกับเพิ่มหนึ่งในร้อยอ่ะปกติเพิ่มแค่หนึ่งในสิบใช่ไหมอันนี้คือแบบต้องกดเยอะเนี่ย เนี่ยผมเอาโทรศัพท์ไปดูอยู่ตรงนี้นะลองเพิ่ม มันค่อยๆเพิ่มอยู่นะเนี่ย ปุ๊บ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 ต้องรัวๆนิดนึงนะครับผม โอ้โหกว่าจะเต็มอาจจะต้องรออัปเดตเฟิร์มแวร์ในภายภาคหน้านะครับมันควรจะกดสักห้าทีแล้วก็เต็มได้แล้วนะครับผมอันนี้คือแบบเยอะไปหน่อยโอเคไม่ต้องดูโพยแล้วดูกันสดๆตรงนี้แหละก็ตัวนี้นะครับผมนี่มาในราคาเปิดตัว
Okay.
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมมี เจ ดี Point Cashback เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็นโปรสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนถึง ห้า พฤษภานะครับผมถ้าเกิดว่าเลยไปเนี่ยราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมอันนี้นอกจากราคาลดลงมา
Okay.
สี่ร้อย บาทแล้วเนี่ยเขายังมีแถม Watch Strap ด้วยนะครับผมก็คือสายแล้วก็จะมี backpack ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี Bluetooth Speaker ก็คือแบบว่าของแถมเยอะมากๆเลยนะครับผมสีที่มาก็จะมี Sakura Pink Graphite Black แล้วก็ Forest Green นะครับที่เราถืออยู่เนี่ยก็ Graphite Black นั่นเองก็สีดำสวยมากแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้คลิปตรงคำบรรยายนี้เลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเพื่อนๆฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย